สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลได้ตระหนักถึงความสำคัญของการพัฒนาเยาวชน และเล็งเห็นปัญหาเกี่ยวกับการพนันในกลุ่มวัยรุ่น จึงได้ส่งเสริมให้มีการจัดโครงการคิดใสไทยแลนด์ซีซั่นเจ็ด เพื่อสร้างสรรค์กิจกรรมที่เป็นประโยชน์ รณรงค์ให้เยาวชนไทยคิดดีทำดีทั้งกายวาจาใจ ภายใต้สโลแกนพัฒนาเยาวชนไทยห่างไกลการพนัน สร้างคนคุณภาพสู่โลกอนาคต ให้เยาวชนเป็นบุคคลคุณภาพของสังคมไทยต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง โดยได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ธนวัฒน์ พลวิชัย กรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาลและโฆษกคณะกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาล ดอกเตอร์วิรินทิรา นาทองบ่อจรัส กรรมการผู้จัดการบริษัท สามร้อยหกสิบ องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด ผู้ดำเนินโครงการคิดใสไทยแลนด์ซีซั่นเจ็ด และคุณศักดิ์ชัย พฤทธิพักษ์ เลขาธิการมูลนิธิปัญญาวุฒิ มาร่วมให้ข้อมูลสำหรับกิจกรรมในครั้งนี้ โดยเยาวชนไทยที่อายุระหว่าง สิบสามถึงสิบแปด ปี สามารถสมัครเข้าร่วมโครงการโดยส่งคลิปวิดีโอแสดงความสามารถพิเศษ และแสดงวิสัยทัศน์รณรงค์ต่อต้านการพนันในแนวคิดที่ว่าเทได้โดยไม่พึ่งการพนัน ความยาวไม่เกิน สาม นาทีมาได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คิดใส ดอท คอม ตั้งแต่ สิบแปด สิงหาคม ถึง ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อชิงรางวัลและทุนการศึกษามูลค่ากว่า หนึ่งแสน บาท พร้อมโอกาสเข้าสู่วงการบันเทิง โดยจะจัดการประกาศผลขึ้นในวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ เอ็ม ซี ซี Hall The Mall งามวงวานค่ะ
ก็ต้องเริ่มต้นนะครับว่าสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลและมูลนิธิปัญญาวุฒิเนี่ยนะครับก็ร่วมมือกันพัฒนาโครงการคิดใสไทยแลนด์ซีซั่นเจ็ดนะครับให้เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับเพื่อประโยชน์ของสังคมไทย ซึ่งแน่นอนว่าตอนนี้เยาวชนไทยนั้นเป็น คนที่จะพัฒนาประเทศต่อไปในระยะยาว และสิ่งสำคัญมากๆที่ทำให้เป็นตัวบั่นทอนนะครับการเติบโตการเติบใหญ่ของเยาวชนคนไทยก็คือการพนัน ซึ่งตอนนี้เนี่ยการพนันเนี่ยเข้ามา มีบทบาทในสังคมมากขึ้น ก็คือเข้ามาใกล้ตัวเยาวชนคนไทยมากขึ้น โดยเฉพาะยิ่งเข้ามาในรูปแบบโซเชียลเน็ตเวิร์กเข้ามาในรูปแบบของโทรศัพท์มือถือนะครับ เมื่อการพนันโดยเฉพาะยิ่งการพนันออนไลน์เข้ามามากขึ้นเนี่ยเยาวชนคนไทยถ้ามีภูมิต้านทาน ภูมิคุ้มกันและความรู้ไม่ดีเนี่ยก็จะวิ่งเข้าสู่การพนัน โดยเฉพาะยิ่งการพนันออนไลน์ ซึ่งเย้ายวน นะครับจิตใจอย่างมากมาย ดังนั้นมูลนิธิปัญญาวุฒิและสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจึงมีความมุ่งมั่นอย่างเต็มที่นะครับในการที่จะแพร่กระจายองค์ความรู้และสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีฉีดวัคซีนให้กับเยาวชนคนไทยภายใต้โครงการคิดใสไทยแลนด์ซีซั่นเจ็ดให้ห่างไกลการพนันห่างไกลการพนันออนไลน์เพื่อจะทำให้ตัวเองมีชีวิตและมีอนาคตที่สดใสรุ่งโรจน์ไม่มีการบั่นทอนโดยการพนันและทำให้ตัวเองต้องทิ้งชีวิตการเรียนทิ้งชีวิตการทำงานไปนะครับนอกจากนั้นเมื่อตัวเองนะครับเยาวชนทุกคนมีชีวิตที่รุ่งโรจน์สดใสแล้วเนี่ยครอบครัวจะมีความสุขความอบอุ่นจะเกิดขึ้นและสังคมไทยจะเข้มแข็งเศรษฐกิจไทยก็จะพัฒนามากขึ้นครับ
กิจกรรมของคิดใสไทยแลนด์นะคะ ซึ่งได้ดำเนินการโดย สามร้อยหกสิบ องศา เอนเตอร์เทนเมนต์ จำกัด ในนามมูลนิธิปัญญาวุฒินะคะ เตรียมกิจกรรมให้น้องๆเยอะมากๆ เราจะมีบูธนิทรรศการ ห้า ด้าน คือด้าน ศาสนา การศึกษา ศิลปวัฒนธรรม กีฬา และสิ่งแวดล้อม และโดยเฉพาะบูธของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล เราจะมีทั้งเกม มีทั้งด่านต่างๆ ให้น้องๆได้ตะลุยกันนะคะ ได้สัมผัสกับชีวิตที่ห่างไกลการพนันว่ามีวิธีการห่างไกลอย่างไรบ้าง ถ้าเราเจอเจอว่าเพื่อนหรือคนรู้จักติดการพนัน เราจะช่วยเหลือเขาอย่างไร และรวมถึงปลูกฝังค่านิยมให้เยาวชนไทยห่างไกลการพนันผ่านนิทรรศการต่างๆ ที่จะสัญจรไปทั่วประเทศไปทุกภาคเลยนะคะ ไปเจอกับน้องๆ แล้วก็จะไปเปิดเวทีออดิชั่นด้วย คัดเลือกน้องๆจากทั่วประเทศไปเข้าแคมป์กัน ไปเข้าค่ายคิดใสไทยแลนด์ ก่อนที่จะเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ คว้ารางวัลบนเวทีการประกวดนี้ก็มีทั้งทุนการศึกษาของมหาวิทยาลัย หอการค้าไทย มหาวิทยาลัยรังสิต มหาวิทยาลัยกรุงเทพ รวมถึงรับโอกาสเข้าสู่วงการบันเทิงด้วย ไม่ว่าจะเป็นร้องเล่นเต้นแสดงอาชีพทุกอย่างในวงการบันเทิงเตรียมรอน้องๆอยู่ค่ะ นั่นคือกิจกรรมทั้งหมดที่เราจะปลูกฝังให้เยาวชนเป็นคิดใสไอดอล เป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่เยาวชนด้วยกันค่ะ
และนอกจากนั้นในฐานะสถาบันการศึกษานะครับ เราก็จะสนับสนุนโครงการคิดใสไทยแลนด์โดยที่จะแนะนำอาชีพแนะนำองค์ความรู้แนะนำสาขาวิชาที่จะสอดคล้องกับเยาวชนคนรุ่นใหม่และภายใต้เศรษฐกิจสังคมใหม่ที่เป็นเศรษฐกิจดิจิทัลต่างๆเนี่ยเรื่องต่างๆจะมีพร้อมนะครับนอกจากองค์ความรู้ด้านการพนันว่าให้ห่างไกลแล้วเนี่ยนะครับแล้วก็การให้ตัวเองเข้าไปสู่การแสดงออกอย่างเต็มที่ความรู้ทางด้านการศึกษาทุนการศึกษาก็คงจะอยู่ในโครงการนี้อย่างเต็มที่ครับ
ค่ะ
อยากจะบอกว่าสิ่งที่อาจารย์ธนวัฒน์ให้ ให้ข้อมูลออกมานะครับ แล้วก็ดรวีรินทิลาพูดไปเนี่ย มันเหมือนกับเป็นโจทย์ที่มูลนิธิรับ แล้วก็มานั่งแก้โจทย์นี้ร่วมกับทางดรวีรินทิลาว่าเราจะออกแบบกิจกรรมอะไรนะครับ โจทย์ก็คือว่าจะทำยังไงที่จะปลูกฝังเด็กและเยาวชนไทยให้ห่างไกลจากการพนันเนี่ยนะครับ อันนี้คือโจทย์ใหญ่จากสำนักงานสลากกินแบ่งให้มา เราก็ออกแบบว่าอย่างที่ดรวีรินทิลาพูดเอาไว้บอกว่า กระบวนการในการที่จะเข้าถึงเด็กและเยาวชนได้ง่ายที่สุดเร็วที่สุดเนี่ยนะครับก็คือเรื่องของบันเทิงร้องเล่นเต้นแสดงนะครับอันนี้ก็เป็นเป็นช่องทางที่จะดึงดูดให้เด็กๆเข้ามาแล้วเมื่อเข้ามาแล้วเนี่ยเนื้อหาที่ใส่เข้าไปในกิจกรรมต่างๆเนี่ยเป็นเนื้อหาที่จะหล่อหลอมเด็กเนี่ยให้เติบโตขึ้นมาเป็นคนดีเราจะฝังชิปเข้าไปในตัวของเด็กนะครับชิปของความดีในเรื่องของจริยธรรมเรื่องของความมีระเบียบวินัยความมีกตัญญูกตเวทีเอ่อแล้วก็ความสำนึกรักชาติรักแผ่นดินรักบ้านเกิดนะครับนี่นี่ก็คือเอ่อสิ่งที่เราจะขับเคลื่อนไปภายใต้โครงการคิดใสไทยแลนด์นะครับ
เวทีคิดใสไทยแลนด์เปิดโอกาสให้น้องๆทุกคนที่มีความฝันโดยที่ไม่จำกัด ไม่จำกัดความความสูงขาวหรือผิวหรืออะไรต่างๆนานานะคะก็คือขอให้มีจิตที่คิดดีทำดีก่อนเป็นพื้นฐานก่อนนะคะแล้วก็เป็นแบบอย่างที่ดีแก่เยาวชนคนอื่นได้ก็คือห่างไกลการพนันถ้ามีคุณสมบัติแบบนี้แล้วก็มีความสามารถพิเศษสมัครได้ทุกคนเลยค่ะนั่นคือความโดดเด่นของโครงการคิดใสไทยแลนด์ค่ะซีซั่นนี้เราจะเพิ่มความเข้มในการที่ใช้น้องๆแสดงศักยภาพโดยเฉพาะเรื่องของไอเดียและความคิดปกติแล้วเนี่ยเขามีความสามารถอะไรคือเขาแสดงแบบนั้นมาจะร้องเพลงจะรำหรือจะเป็นผู้ประกาศข่าวพิธีกรหรือจะเป็นนางแบบแสดงมาได้แต่ว่าปีนี้กติกาเราจะเข้มขึ้นก็คือน้องๆทุกคนที่เข้าร่วมประกวดจะต้องแสดงวิสัยทัศน์เกี่ยวกับการสร้างค่านิยมให้เยาวชนไทยห่างไกลการพนันด้วยถือเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่น้องๆต้องเตรียมตัวมาด้วยนะคะ
และซีซั่นนี้ก็พิเศษครับเพราะว่าสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลก็ขอร้องมูลนิธิปัญญาวุฒิและโครงการนี้นะครับว่าให้น้องๆเยาวชนเนี่ย คิด สโลแกนแล้วก็ทำคลิปสั้นๆเพื่อจะต่อต้านการพนันนะครับให้ห่างไกลการพนันออนไลน์จะได้ไปเผยแพร่ให้กับเยาวชนทุกคนตามโรงเรียนต่างๆและตามโอกาสต่างๆครับ
ค่ะนั่นก็คือจะเป็นสิ่งที่เป็นหน้าที่ของทูตคิดใสที่ได้รับการคัดเลือกมาจะต้องทำหน้าที่ในการเผยแพร่ผ่านทางสื่อช่องทางต่างๆด้วยค่ะ
ครับวันนี้ก็ได้มีโอกาสมาร่วมงานคิดใสไทยแลนด์ซีซั่นเจ็ดนะครับก็ดีใจมากเลยเพราะว่าอันนี้ถือว่าเป็นปีแรกของผมนะครับเพราะว่าผมยังไม่เคยมาซีซั่นก่อนหน้านี้เลยรู้สึกว่าเป็นเกียรติมากครับได้มาร่วมเวทีได้เป็นเป็นทูตเป็นตัวแทนนะครับเพราะว่าผมเห็นน้องๆจากโครงการคิดใสแต่ละคนน่ะคือเก่งมากผมรู้ก็เลยรู้สึกดีใจว่าเราได้มาอยู่ร่วมกับคนเก่งตรงนี้นะครับแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากจริงๆครับเดี๋ยวถามน้องที่เคยมาดีกว่า
ผมก็ครั้งแรก
อันนี้ครั้งแรกเหมือนกันเหรอซีซั่นเจ็ดครั้งแรก
เฟรม
นี่ครั้งแรก
ครั้งแรกค่ะ
อันไหนไหนคนคนเคยมานี่มีประสบการณ์
ผม ผมเป็นรุ่นพี่แล้วกันเพราะว่าผมเคยเป็นทูตในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับก็จะเป็นในด้านศาสนาคือต้องบอกว่าการได้มา
เราเป็นทูตตำแหน่งเดิมด้วยใช่ไหมศาสนา
ใช่ครับ
อีกแล้ว
ไม่แต่ว่าปีปีปีนี้เปลี่ยนละมันเปลี่ยนทุกปีเพราะว่าปีนี้เราเหมือนกับรับเชิญมาก็ มามาเจอน้องๆมาให้คำแนะนำอะไรแบบนี้นะครับ
ครับ ครับ
ก็จริงๆตั้งแต่ได้มาเจอกับทางพี่ปอพี่แซคนะครับแล้วก็ได้มามีโอกาสทำงานด้วยกันเพราะว่าตอนนี้มีโปรเจกต์หนังที่ถ่ายเสร็จแล้วแต่ว่ากำลังอยู่ในขั้นตอนการตัดต่ออยู่นะครับผมก็ได้รับเกียรติจากทางคิดใสเนี่ยให้มาเข้าร่วมโครงการมาแนะนำน้องๆด้วยแล้วก็มีการได้ไปทัวร์ในต่างจังหวัดนะครับไปเล่นกิจกรรมต่างๆแล้วก็แนะนำน้องๆเกี่ยวกับเรื่องการพนันนะครับแล้วก็เรื่องยาเสพติดต่างๆเนี่ยก็รู้สึกว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่มีประโยชน์มากครับแล้วก็ทำให้เด็กๆเนี่ยได้รู้จักการค้นหาตัวเองพัฒนาตัวเองแล้วก็ เติบโตขึ้นในสังคมอย่างมีคุณภาพซึ่งผมรู้สึกว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆแล้วก็เชื่อว่าเราทั้งหมดนะครับที่ได้รับเลือกมาเนี่ยก็จะพยายามสานต่อหรือว่าเป็นกระบอกเสียงเล็กๆให้กับเยาวชนรุ่นใหม่ในการ ไม่ยุ่งเกี่ยวกับการพนันแล้วก็ยาเสพติดครับ คือน้องๆทุกคนเนี่ยเก่งอยู่แล้วเนาะเพราะว่าแต่ละคนก็มีความสามารถที่ไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็จริงๆการเตรียมตัวเนี่ยก็คืออาจจะต้องให้แบบว่า
ใช่
น้องๆต้องหาจุดแข็งของตัวเองให้เจอว่าเราถนัดอะไรเราชอบอะไรก็ลุยไปเลยเต็มที่เพราะว่าคิดใสเนี่ยไม่ได้มีแค่การร้องอย่างเดียวการแสดงอย่างเดียวคุณอาจจะเป็นอะไรก็ได้ที่คุณชื่นชอบหรือว่าอาจจะเป็นพิธีกรหรืออะไรก็ได้ที่เป็นความสามารถของเราที่เนี่ยเขาจะมาขัดเกลาน้องๆแล้วก็ส่งเสริมให้น้องๆเนี่ยพัฒนาจุดแข็งตัวเองขึ้นไป
ใช่
ค่ะวันนี้ที่ได้มางานก็รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจมากเลยค่ะแล้วก็ขอขอบคุณโครงการนะคะที่ให้น้องเตยเนี่ยเป็นทูตด้านการศึกษานะคะแล้วก็อยากจะ ฝากไปถึงเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนเลยนะคะว่าอย่ายุ่งเกี่ยวกับการพนันเลยมันเป็นสิ่งไม่ดีนะคะ
ส่วนตัวผมก็ดีใจมากๆครับก็เป็นครั้งแรกครับที่ได้แบบเป็นทูตนะครับด้านสิ่งแวดล้อมด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็อยากจะฝากทุกคนครับน้องๆทุกคนที่กำลังสนใจอยู่สมัครได้แล้วนะครับวันนี้ครับก็คือมาเป็นคิดใสไทยแลนด์ครับรุ่นซีซั่นเจ็ดนะครับผมก็ส่วนตัวอยากจะเชิญชวนทุกคนมาเยอะๆเพราะว่าเรามีมอบทุนด้วยมีทั้งภาครัฐและภาคเอกชนครับที่พร้อมจะผลักดันส่งเสริมเยาวชนทุกคนครับ
ใช่ ใช่ ค่ะ อยากให้มาโชว์ความสามารถกันเยอะๆเลยค่ะ
ใช่แล้ว
ก็ขอเชิญชวนน้อง ๆ ทุกคนนะครับมาร่วมสมัครในโครงการคิดใสไทยแลนด์ซีซั่นเจ็ดกันนะครับ ตอนนี้ก็เปิดรับสมัครแล้วนะฮะจนถึงวันที่
ค่ะ
ยี่สิบสามนะครับพฤศจิกายนนะฮะก็เข้ามาสมัครกันเยอะๆ
พฤศจิกา ค่ะ
อย่างที่น้องๆทุกคนบอกว่ามีความสามารถอะไรนะ อย่ากักเอาไว้
งัดออกมา
มาแชร์เออเอามันออกมานะฮะเพราะว่าทางรายการของเราเนี่ยก็จะมี
มาแชร์กันนะคะ
mentor เนาะมีโค้ชคอย
ครับ
ใช
ปรับคอ่ยจูนให้มัน perfect ที่สุดเท่าที่ทางโครงการจะทำได้นะครับ
ใช่
ก็อย่าให้น้องๆเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรเก็บความสามารถเอาไว้เสียดายน่าเสียดายนะฮะออกมา
ใช่เอาออกมาโชว์
เอามาโชว์เลยครับ
ทำความฝันดีกว่าครับผม
ค่ะ